เขาทบทวนหัวใจตัวเองจึงรู้ว่าอะไร ขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม เดมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำราศีเมษนะคะ มีความคิด มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ นิ่งๆเงียบๆ มีเหตุผล แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดุมากๆด้วยนะคะ รักครอบครัว ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆ เป็นคนที่ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ เก็บซ่อน เก็บกด พูดน้อยนะคะ แล้วก็หากว่ามีเรื่องราวที่ไม่สบายใจก็คือเก็บไว้เอง เงียบไว้เองนะคะ เก็บเงียบแบบหาทางออกไม่ได้ ไม่ได้บอก ไม่ได้เปิดเผยนะคะ เครียดเองแล้วก็หาทางออกเอง แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่มีเหตุผลในตัวเองนะคะ ไม่ใช่คนที่ขี้โวยวายหรือว่าเอาแต่ใจอะไร แต่ว่าอาจจะมีความเก็บกดเก็บเงียบในความไม่สบายใจหรือว่าความไม่พอใจนั้นนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สิบไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะ ดุพอกันเด็ดขาดพอกัน แล้วก็ไม่ค่อยยอมกันด้วยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาต่างคนต่างเงียบ แต่ว่าอารมณ์ร้อนทั้งคู่นะคะ เหมือนสงครามเย็น เหมือนสงครามความคิดมากกว่าที่จะทะเลาะกันปึงปังนะคะ ในคู่ของคุณ ไม่มีเรื่องราวของมือที่สาม แต่ว่าเป็นทิฐิเป็นอีโก้ เป็นศักดิ์ศรีของแต่ละคนนะคะ คุณก็มีของคุณ เขาก็มีของเขา ต่างคนต่างยึดมั่นในความคิดในแนวทางในความเชื่อของตัวเอง พลังงานของเขาเป็นคนที่ดุแล้วก็ดุกว่าคุณด้วย ดุนิ่งหยิ่งนะคะ ใช้สายตาฟาดฟันหรือว่าคำพูดที่พูดออกมาแต่ละคำก็คือตรงบาดใจเลยนั่นเอง บางทีอาจจะขวานผ่าซากเกินไปด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความ แต่ก็เป็นคนที่มีความขยัน มีความตั้งใจแล้วทำอะไรก็คือทำอย่างเต็มที่นะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคู่ของคุณ ไม่มีคนอื่น ไม่มีปัจจัยอื่น มีเฉพาะคุณแล้วก็เขานะคะ ว่าจะปรับจูนเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหน จะออมชอมให้กันมากน้อยขนาดไหน แล้วก็จะอ่อนโยนให้กันและกันได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเก็บเงียบ แต่ก็รักนะคะ ทั้งรักทั้งซื่อสัตย์ทั้งมั่นคง แต่ว่าความนิ่งความเงียบเกินไปนะคะ อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในคู่ของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เขาได้ทบทวนตัวเองแล้ว เขาคิดอะไรได้นะคะ หลังจากที่เขาทบทวนตัวเองแล้วเป็นยังไงนะคะหลังจากที่ทบทวนตัวเองแล้วนะคะ เป็นยังไง The Hermit นะคะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ เก้าเหรียญ มีความสุขกับตัวเองนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความผูกพันความรัก Temperance การรอคอยการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ The Hierophant นะคะ อาจจะมีการปรับปรุงนิสัย ความรักสันโดษ เอาแต่ใจนะคะ เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็อ่อนโยนมากขึ้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากตัวของเขาเองในอดีตนะคะ ให้เป็นคนใหม่นั่นเองนะคะ พลังงานของ The Hierophant เนาะ แม้ว่าจะไม่ได้สวีทหวานเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีความอ่อนโยนมากขึ้น เห็นอกเห็นใจ รับฟังแล้วก็เข้าใจ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่พลังงานของนักบวชนักบุญนะคะ ก็คือไม่โกรธไม่งอนในเรื่องไร้สาระนั่นเองนะคะ แล้วก็หากมีอะไรก็คือพูดคุยเปิดใจให้อภัยกันและกัน เป็นพลังงานของความเรียบง่ายนะคะ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนหรือว่าต้องประชดประชันกันนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาที่ขึ้นมานะคะ เป็นคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีประเด็นในส่วนของปัจจัยอื่นนะคะ คนรอบตัวคนใกล้ตัวมือที่สามไม่มีก็คือเป็นแต่นิสัยของคุณทั้งคู่ที่อาจจะเก็บเงียบนิ่งเงียบพูดน้อยเหมือนกันทั้งคู่ เก่งเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยมีแนวทางที่บางครั้งอาจจะแตกต่างเราก็มองกันคนละมุม ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็เลยอาจจะมีความก้าวก้าวถอยถอยเข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้างตีกันบ้างนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เขาคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองดีแล้วนะคะ เขาจะต้องปรับปรุงตัวเองนะคะ ความอินดี้เอาแต่ใจนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ความสุขของตัวเอง ความต้องการของตัวเองเป็นที่หนึ่งนั้น ปรับลดลงมานะคะ แล้วใช้หัวใจมากกว่าสมอง ใช้หัวใจมากกว่าเหตุผลนะคะ เอาความจริงใจ เอาความรู้สึกเป็นที่ตั้งบ้างนั่นเองนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากตัวเขาเองในอดีต ให้เป็นตัวเขาเองในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้นในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ประชด พูดคุย ปรับใจ รับฟัง ปรึกษา แล้วก็อยู่เคียงข้างกัน แม้ไม่ได้สวีทหวาน แต่ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กัน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งคู่ชีวิต เป็นทั้ง partner ชีวิต ที่อยู่ด้วยกันด้วยความสบายใจ ด้วยความเชื่อใจกันและกันนั่นเองนะคะ